เรื่องนี้นะคะเป็นการหาค่าอินทิกรัลโดยนำความรู้ไปหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งค่ะ
การหาพื้นที่ที่ ปิดล้อม ด้วยเส้นโค้งนะคะ ก็เราจะต้องมาดูโจทย์ก่อนนะคะ ว่าสมการเนี่ยของ y เท่ากับเป็นยังไง เป็นสมการของเส้นโค้งนะคะ แล้วเขาจะกำหนดขอบเขตมาว่า x จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึงไหน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นใต้โค้งทั้งหมดก็ได้นะคะ ก็ลองดูตัวอย่างนี้ ตัวอย่างของเราก็คือ จงหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ 9 ลบ x กำลัง 2 จาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 3 นะคะ ถ้าเกิดเรามองภาพเราจะเห็นว่าเส้นโค้งเส้นนี้มีสมการก็คือ y เท่ากับ 9 ลบ x กำลัง 2 แต่บริเวณที่แรงเงานะคะ ไม่ได้แรงเงาทั้งหมดทั้งโค้ง แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการหาทั้งหมดทั้งโค้ง เขาต้องการหาแค่ 0 ตรงบริเวณที่ x เป็น 0 กับ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอโจทย์ลักษณะนี้เราก็จะเอาสมการเส้นโค้งมาอินทิเกรต ก็จะได้กลายเป็นอินทิเกรต 9 ลบ x กำลัง 2 ตัวแปรเป็นตัวแปร x เราก็เทียบ dx นะคะ ขอบเขตก็คือตรงบริเวณที่ตัว x ตอนนี้เขาต้องการ จาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นขอบเขตก็อยู่ที่ 3 กับ 0 นะคะ อินทิเกรตตามปกติเหมือนที่เราเคยเรียนมาเลยนะคะ แล้วค่อยแทนค่านะคะ ก็จะได้กลายเป็น 9 อินทิเกรต 9 ได้ 9x อินทิเกรต x กำลัง 2 ได้ลบ x กำลัง 3 ส่วน 3 ขอบเขตยังอยู่ที่ 3 กับ 0 นะคะ แทนค่าลงไป เริ่มจากตัวที่อยู่ข้างบนก่อน ก็แทนค่าเลยกลายเป็น 9 คูณ 3 ลบอยู่กับ 3 กำลัง 3 ส่วน 3 คั่นกลางด้วยเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็เอาเลข 0 ไปแทนบ้าง ก็จะกลายเป็น 9 คูณ 0 ลบ 0 กำลัง 3 ส่วน 3 0 คูณอะไรก็ได้ 0 0 ยกกำลัง 3 ได้ 0 นะคะ วงเล็บหลังก็เป็น 0 เพราะฉะนั้นเรามาคิดเลขที่วงเล็บข้างหน้า ก็จะได้กลายเป็น 9 คูณ 3 เป็น 27 นะคะ แล้วก็ลบกับ 3 คูณกัน 3 ครั้งได้ 27 เพราะฉะนั้น 27 ส่วน 3 ทำส่วนให้เท่ากันหรือหารนะคะ หรือหาร หาร เพราะนั้นก็กลายเป็น 27 ลบ 3 หาร 27 เป็น 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้คำตอบคือ 18 หน่วยของพื้นที่ แต่ตอนนี้ไม่มีหน่วยก็คือตารางหน่วยนะคะ